สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเหมือนเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยดีวิถีไทยนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีโดยประมาณนะครับมวยดีวิถีไทยนะครับจะปรับเวลาการเริ่มการแข่งขันใหม่นะครับเป็น สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับเริ่มปรับเวลาใหม่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็จะยืนระยะ เวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีตลอดไปเลยนะครับปรับเวลาใหม่นะครับมวยดีวิถีไทยเป็น สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้านะครับมวยดีวิถีไทยนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจเซียนมวยท่านใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามวยดีวิถีไทยนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างนะครับศึกมวยดีวิถีไทยนะครับประจำวันอาทิตย์ที่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับคู่ที่หนึ่งนะครับฝ่ายแดงก็คือเพื่อไทยใหญ่สสมานิชชนบุรีนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับศักดิ์ศรีซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับคู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงก็คือสิริชัยมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินก็คือก้องพยัคฆ์นุ้ยสี่มุมเมืองนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์ส่วนคู่ที่สามนะครับเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรแปดริ้วสจวิชิตเมืองแปดริ้วนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสุภชัยเล็กเหน่งซับใหญ่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับส่วนคู่ที่สี่นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับทรงชนะต่อบุสลีนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ต่อหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe และก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีแก่กันด้วยนะครับและเพื่อเป็นการป้องกันการถูกปิดกั้นการมองเห็นนะครับและป้องกันการค้นหาคลิปวิดีโอไม่เจอนะครับแนะนำแฟนมวยนะครับให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่ถูกปิดกั้นการมองเห็นแล้วก็จะได้ไม่พลาดกับคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอของมุมสังเวียนเลยนะครับฝากด้วยนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับ มวยพักยกราคาตรงจากเวทีกดติดง่ายออกตัวได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับต้องแอดมวยดังนะครับสนใจก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ แอท เอ็ม ยู เอ วาย ดี ยู เอ็น จี ต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับ แอท เอ็ม ยู เอ วาย ดี ยู เอ็น จี และถ้าบอกว่ามาจากมุมสังเวียนนะครับรับโบนัสสูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอย่าลืมนะครับแอดมวยดังครับ สำหรับแฟนมวยท่านใดกำลังมองหามวยหูอยู่นะครับผมขอแนะนำนะครับมวยหูเล่เจ็ดสี่นะครับโทรศัพท์หรือว่าแอดไลน์ไปที่ ศูนย์ แปด แปด สี่ เก้า สี่ หก ศูนย์ สาม ห้า ครับสู้ได้แน่นอนครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยดีวิถีไทยศึกจิตเมืองนนท์นะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีโดยประมาณนะครับณเวทีอตกสามจังหวัดนนทบุรีนะครับแล้วก็ทำการถ่ายทอดสดผ่านช่อง พี พี ที วี เอช ดี ช่องสามสิบหกมาให้แฟนมวยได้ลุ้นแล้วก็รับชมกันทางบ้านด้วยนะครับมาเริ่มที่คู่ที่หนึ่งก่อนนะครับคู่ที่หนึ่งฝ่ายแดงก็คือเพื่อไทยใหญ่สสมานิชชนบุรีนะครับหรือว่าผู้กององค์ต่อมส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับศักดิ์ศรีซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับหรือว่าศักดิ์หน่อยนะครับหรือว่าศักดิ์บูซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับคนเดียวกันเลยนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงเพื่อไทยใหญ่นะครับเป็นนักชกจากจังหวัดสุโขทัยนะครับวัยสิบเจ็ดปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ผู้กองโอ่งตอมอนะครับมีทางด้านยกผู้กองโอ่งตอมอนะครับดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับแล้วก็มีสสมานิตภาวสุดนะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนทางด้านเพื่อไทยใหญ่นะครับเพื่อไทยใหญ่นี้เป็นมวยซ้ายนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงไล่แขนขวางหน้าแทงนะครับหมัดศอกสวนรุนแรงแล้วก็อันตรายนะครับเป็นนักมวยที่ใช้หมัดซ้ายต่อยได้แม่นรวดเร็วแล้วก็รุนแรงนะครับใช้หมัดได้ค่อนข้างจะดีเลยนะครับทางด้านเพื่อไทยใหญ่นะครับสามฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายแดงเพื่อไทยใหญ่ก็มีชนะคะแนน สามเค สอร่มเย็นนะครับในศึกวันทรงชัยสัญจรที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับหลังจากนั้นนะครับแพ้คะแนนคนเกียรตินาวีนะครับที่เวทีอตกสามครับล่าสุดนี้ชนะคะแนน สามเค สอร่มเย็นนะครับย้ำแค้นไปแบบสนุกอีกหนึ่งครั้งนะครับที่จังหวัดระยองนะครับสามไฟหลังนี่ชนะไปสองไฟแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับศักดิ์ศรีนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวัยสิบแปดปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับมีคุณสุนทรเพชรเลื่อนนะครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับศักดิ์ศรีนี่เป็นมวยขวานะครับครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาไล่แขนคล้องคอกดตีเด้งตีหมัดศอกสวนรุนแรงแล้วก็อันตรายนะครับเก๋ากระดูกดีชกมานานนะครับแต่ว่าฟอร์มหลังๆนี่ยังมีสะดุดสะดุดอยู่แล้วก็มีเรื้อเวทีไปพักหนึ่งนะครับ สามฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินศักดิ์ศรีมีแพ้คะแนนฟ้าคำรามต้อมตึกเขียวนะครับที่จังหวัดชลบุรีหลังจากนั้นนะครับแพ้น็อกยกสามบัวขาวเล็กบอยสัมพานนะครับที่บูอารีนานะครับแล้วก็เหลือเวทีไปหนึ่งปีเต็มๆเลยนะครับกลับมาไฟล่าสุดในรอบหนึ่งปีก็ยังแจ้งเกิดไม่ได้นะครับแพ้น็อกยกห้าให้กับ สามเค สอร่มเย็นที่เวทีอุตกสาม สามไฟหลังนี้ต้องบอกว่าสะดุด ยังแจ้งเกิดไม่ได้แพ้รวดทั้งสามไฟเลยนะครับแต่ว่าชื่อมวยดีกระดูกดีนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ปะทะกระเบยใหญ่มาเยอะกว่านะครับไฟล่าสุดนี้กลับมาในรอบหนึ่งปีนะครับก็ต้นๆออกนำไปก่อนนะครับไปปลายนี่หมดแรงนะครับแพ้น็อกให้กับทางด้าน สามเค ไปนะครับแต่ผมดูว่าไฟนี้การเตรียมตัวน่าจะดีกว่าไฟที่แล้วนะครับเพราะว่าได้กลับมาหายใจไว้แล้วหนึ่งไฟนะครับทางด้านฝ่ายแดงเพื่อไทยใหญ่นี่อาจจะดูได้เปรียบเรื่องสภาพร่างกายนะครับชกต่อเนื่องเป็นประจำสม่ำเสมอสม่ำเสมอเลยนะครับแต่ว่าเรื่องชื่อมวยกระดูกมวยประสบการณ์นี้อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินแน่นอนนะครับแต่ว่าสภาพร่างกายอาจจะดูเป็นรองนะครับเพราะว่าหยุดไปหนึ่งปีเต็มๆนะครับแต่ก็ได้กลับมาหายใจไปแล้วหนึ่งไฟนะครับในไฟล่าสุดผมดูว่าสภาพร่างกายไฟนี้น่าจะดีกว่าไฟที่แล้วนะครับวันนี้น่าจะเป็นโอกาสดีๆนะครับที่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะเอาชนะแล้วก็แจ้งเกิดให้กับตัวเองได้สำเร็จนะครับวันนี้มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับศักดิ์ศรีซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับวันนี้น่าจะเอาชนะคะแนนเพื่อไทยใหญ่สสมณิชนบุรีแจ้งเกิดให้กับตัวเองได้สำเร็จนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับศึกมวยมวยดีวิถีไทยในวันนี้นะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับศักดิ์ศรีซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับ มาถึงคู่ที่สองนะครับคู่ที่สองฝ่ายแดงก็คือสิริชัยมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะครับหรือว่าวอแพงวิเศษยิมนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับก้องพยัคฆ์นุ้ยสี่มุมเมืองนะครับหรือว่าพอนงนุชหรือว่าทรงพล เค เอ็น ซี นะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับสิริชัยนี่เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับวัย ยี่สิบ ปีฟิตซ้อมอยู่ที่มราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะครับมีทางด้านดรสำราญสุขแสวงนะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องเตะหนักต่อยแรงนะครับดักเตะดักต่อยรุนแรงนะครับหลักเหลี่ยมดีหมัดหนักศอกคมนะครับสามฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำฝ่ายแดงนะครับสิริชัยมีชนะคะแนนนิวเคลียร์เกียรติทรงฤทธิ์นะครับที่เวทีตกสามหลังจากนั้นนะครับชนะน็อกยกห้าเดชสุพรรณนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับที่เวทีตกสามล่าสุดนี้สะดุดแพ้คะแนนให้กับเพชรอันดาอิลิทกรุ๊ปอะคาเดมี่นะครับที่ ศึกวันทรงชัยสัญจรที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะครับวันนั้นเป็นการชิงแชมป์ด้วยหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์วันทรงชัยด้วยนะครับพลาดท่าแพ้ก็เลยไม่ได้แชมป์นะครับสามไฟหลังของทางด้านฝ่ายแดงสิริชัยชนะไปสองไฟแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับก้องพยัคฆ์นี่เป็นนักชกจากจังหวัดนครสวรรค์ครับวัย สิบเก้า ปีฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับโดยมีทางด้านเสี่ยนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับก้องพยัคฆ์นี่ก็เป็นมวยขวาเช่นเดียวกันนะครับฝีมือครบเครื่องเข่าในเหนียวขวางหน้าแทงศอกสวนรุนแรงแล้วก็อันตรายนะครับสามฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก้องพยัคฆ์มีแพ้คะแนนต้นศักดิ์สจเปียกอุทัยนะครับที่จังหวัดลพบุรีหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนโนรายุทธสุราชนะครับที่จังหวัดลพบุรีนะครับล่าสุดนี้ชนะคะแนนเดชพานุนะครับสพงษ์อมรที่เวทีอตกสาม สามไฟหลังนี่แพ้หนึ่งไฟแล้วก็ชนะไปสองไฟนะครับถ้าเทียบกันที่ฟอร์มนี่ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับคู่คีสูสีเลยนะครับฟอร์มนี่ใกล้เคียงกันนะครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับแต่ว่าชกที่เวทีอตกสามแห่งนี้ก็ต้องเป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับสิริชัยดูว่าชกอยู่ที่เวทีแห่งนี้เป็นประจำสม่ำเสมอมากกว่านะครับเหมือนเป็นเจ้าบ้านนะครับแฟนมวยก็คุ้นหน้าคุ้นตาแล้วก็คุ้นกับฝีไม้ลายมือของทางด้านฝ่ายแดงอยู่ อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเห็นเป็นประจำนะครับฉะนั้นบรรยากาศหน้าเสือก็อาจจะดูดีกว่านิดนี้นะครับคู่ขี้สูสีไม่เสียเปรียบนะครับวันนี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับสิริชัยมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะครับน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านก้องพยัคฆ์นุ้ยสี่มุมเมืองไปได้แบบสนุกคู่ขี้เลยนะครับคู่ที่สองนะครับมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงสิริชัยมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับ มาถึงคู่ที่สามนะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรแปดริ้วสจวิชิตแปดริ้วนะครับหรือว่ายอดแสนไก่มบุญสมศรีนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสุภชัยเล็กเหน่งทรัพย์ใหญ่นะครับหรือว่าอบุรพรยิมนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงเพชรแปดริ้วนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดลพบุรีนะครับวัย ยี่สิบหก ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยอันสุขุมวิทนะครับมีทางด้านเสี่ยอันสุขุมวิทนะครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมมีสจวิชิตอ่องละออนะครับเป็นผู้จัดการนะครับของทางด้านฝ่ายแดงเพชรแปดริ้วนะครับเพชรแปดริ้วนี่ก็เป็นมวยขวานะครับแชมป์หนึ่ง ร้อยยี่สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์เวทีจิตเมืองนนท์นะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาไล่แขนขวางหน้าแทงยัดไส้แรงนะครับหมัดศอกอันตรายนะครับเก๋ากระดูกดีนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆสภาพร่างกายอาจจะดูไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าฟอร์มไม่ค่อยดีเลยนะครับสามไฟหลังนะครับของทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรแปดริ้วก็มีแพ้คะแนนก้องชัยชนะดอนเมืองนะครับที่อตกสามหลังจากนั้นนะครับแพ้คะแนนคีรีหลวงชห้าพยัคฆ์ที่เวทีราชดำเนินล่าสุดนี้ก็ยังสะดุดนะครับแพ้คะแนนให้กับทรงชนะต่อบุสลีที่เวทีอตกสาม สามไฟหลังนี่แพ้รวดทั้งสามไฟเลยนะครับดูว่าฟอร์มอย่างดูไม่ค่อยดีนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับสุภชัยเล็กนี่เป็นนักชกจากจังหวัดชัยภูมินะครับวัยสิบแปดปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแสงมรกตนะครับมีทางด้านเสี่ยท็อปแสงมรกตประกาศสิทธิ์อ่ำอนันต์นะครับเป็นผู้จัดการและก็ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมของทางด้านฝ่ายน้ำเงินสุภชัยเล็กนะครับสุภชัยเล็กนี่เป็นมวยซ้ายนะครับฝีมือครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงนะครับวงในคล้องคอปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับกลับมาภาคนี้ต้องบอกว่าฟอร์มสดใสซาบซ่าเลยนะครับสี่ไฟหลังสุดกลับมาภาคนี้นะครับสี่ไฟหลังสุดนี้ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับชนะรวดทั้งสี่ไฟเลยนะครับโดยที่สามฟอร์มสุดท้ายนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินสุภชัยเล็กก็มีชนะคะแนนวุฒิเดชทีเด็ดเก้าเก้านะครับที่เวทีอุตกสามหลังจากนั้นก็ชนะน็อกยกสามคมเฉินคมยอดสุรินทร์นะครับที่เวทีอุตกสามล่าสุดนี้ชนะน็อกยกห้านะครับคมเพชรจิตเมืองนนท์ที่เวทีอุตกสาม สามไฟหลังนี่ชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับถ้าเทียบกันที่ฟอร์มนี่เป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับดูว่าฟอร์มดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับฟอร์มคู่นี้นี่สวนทางกันเลยนะครับสามไฟหลังของทางด้านฝ่ายแดงแพ้รวดส่วนสามไฟหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินชนะรวดนะครับฟอร์มของทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับสภาพร่างกายดูดีกว่าแน่นอนนะครับแต่ว่าชื่อมวยกระดูกมวยประสบการณ์นี่อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงแน่นอนนะครับเพชรแปดริ้วสจวิชิตแปดริ้วนะครับปะทะมาแล้วทั้งก้องชัยชนายดอนเมืองคีรีหลวงนะครับปะทะมาหมดแล้วดูว่าปะทะกระเบยใหญ่มาเยอะกว่าเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับมีทางด้านสจวิชิตอ่องละออนะครับซึ่งเป็นโปรโมเตอร์นะครับของ มวยดีวิถีไทย ใน ของมวยดีวิถีไทยด้วยนะครับทำให้บรรยากาศหน้าเสือต่างๆนะครับบนเวทีก็ดูได้เปรียบนะครับวันนี้ผมมองว่าเป็นโอกาสดีๆที่จะแจ้งเกิดให้กับตัวเองได้สำเร็จนะครับเพื่อเรียกความมั่นใจให้กับตัวเองได้สำเร็จนะครับวันนี้มองไปที่ฝ่ายแดงเลยนะครับเพชรแปดริ้วสจวิชิตแปดริ้วชื่อมวยมาก่อนกระดูกมวยดูดีกว่านะครับหน้าเสือบรรยากาศก็ดูได้เปรียบเสียเปรียบก็เพียงแค่สภาพร่างกายเท่านั้นเองนะครับวันนี้น่าจะเอาชนะคะแนนรุ่นน้องอย่างสุภชัยเล็กเน่งซับใหญ่นะครับแจ้งเกิดให้กับตัวเองได้สำเร็จนะครับคู่ที่สามนะครับคู่รองคู่เอกมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรแปดริ้วสจวิชิตแปดริ้วครับ มวยพักยกราคาตรงจากเวทีกดติดง่ายออกตัวได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับต้องต้องแอดมวยดังนะครับสนใจก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ แอท เอ็ม ยู เอ วาย ดี ยู เอ็น จี ต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับ แอท เอ็ม ยู เอ วาย ดี ยู เอ็น จี และถ้าบอกว่ามาจากมุมสังเวียนนะครับรับโบนัสสูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอย่าลืมนะครับแอดมวยดังครับ มาต่อกันที่คู่ที่สี่นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะครับหรือว่าหกสี่เอี่ยวซิเซียนแอร์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับส่งชนะต่อบูสลีนะครับหรือว่าทอแสงเทียนน้อยนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ต่อหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับคู่นี้ฝ่ายแดงต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ส่วนฝ่ายน้ำเงินต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับฝ่ายแดงต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินสองปอนด์นะครับเพื่อความเหมาะสม ทางด้านฝ่ายแดงซุปเปอร์เล็กนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดขอนแก่นนะครับวัย สิบแปด ปีฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์นะครับจังหวัดนนทบุรีมีคุณสมจิตแว่นแก้วนะครับแล้วก็สอเอสุนทรีโลหะพืชนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะแล้วก็ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมซุปเปอร์เล็กนี่เป็นมวยขวาครับจังหวะฝีมือครบเครื่องตีนหน้าแรงนะครับสูงยาวเข่าแหลมขวางค้ำแทงยัดไส้แรงศอกสวนรุนแรงแล้วก็อันตรายนะครับเก๋ากระดูกดีนะครับหน้าเสือบรรยากาศก็ดูดีด้วยนะครับเพราะว่าเป็นมวยในเสือในสายทีมงานคนจัดนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆนี้ก็ต้องบอกว่าฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับฟอร์มหลังๆนี่ยังไม่ค่อยดีนะครับสามไฟต์หลังนะครับของทางด้านฝ่ายแดงซุปเปอร์เล็กมีแพ้คะแนนยอดธงสจโต้งปาจีนที่ราชดำเนินนะครับหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนให้กับยอดธงสจโต้งปาจีนที่ราชดำเนินอีกหนึ่งครั้งนะครับล่าสุดนี้พลิกแพ้ให้กับก้องชัยชนายดอนเมืองที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับวันนั้น หมดสามยกทำท่าจะกินนะครับแต่ว่าปลายยกสี่นะครับฟันยางหลุดออกจากปากนะครับราคาจึงเหวี่ยงไปหาก้องชัยชนายดอนเมืองแล้วก็ก้องชัยก็พลิกกลับมาเอาแสงเอาชนะคะแนนทางด้านซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ในไฟต์ล่าสุดนะครับฟันยางเป็นเหตุนะครับปลายยกสี่ฟันยางหลุดจากปากของทางด้านซุปเปอร์เล็กนะครับก็เลยพลิกแพ้ไปนะครับสามฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายแดงซุปเปอร์เล็กนี่แพ้รวดทั้งสามไฟต์เลยนะครับดูว่าฟอร์มยังมีสะดุดสะดุดอยู่ครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับทรงชนะนี่นักชกวัย สิบเก้า ปีนะครับจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยทอแสงเทียนน้อยนะครับจังหวัดปทุมธานีมีทางด้านโมเสสทอแสงเทียนน้อยนะครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวาเหมือนกันนะครับครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บนะครับไล่แขนของคอกดตีเด้งตีนะครับหมัดศอกสวนรุนแรงแล้วก็อันตรายนะครับฟอร์มสดนะครับห้าไฟต์หลังสุดนี่ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเลยนะครับโดยที่สามไฟต์หลังนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินทรงชนะมีชนะคะแนนเห่าดงนงลักกุ้งเผานะครับที่เวทีอตกสามหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนสายฟ้าน้อยเกียรติทรงฤทธิ์ที่อตกสามล่าสุดนี้โชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับชนะคะแนนเพชรแปดริ้วสจวิชิตแปดริ้วที่เวทีอตกสาม สามฟอร์มสามฟอร์มหลังนี่ชนะรวดทั้งสามไฟต์เลยนะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี่ส่วนทางกันอย่างสิ้นเชิงอีกหนึ่งคู่นะครับฝ่ายแดงแพ้รวดทั้งสามไฟต์ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินชนะรวดทั้งสามไฟต์นะครับดูฟอร์มของทางด้านฝ่ายน้ำเงินค่อนข้างจะดูดีกว่านะครับแต่ว่าเรื่อง กระดูกมวยชื่อมวยนี่ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับซุปเปอร์เล็กนี่ชื่อมวยมาก่อนนะครับเพราะว่าปะทะกระเบยใหญ่มาเยอะกว่านะครับทั้งยอดธงสจโต้งปาจีนก้องชัยชนายดอนเมืองก็ปะทะมาหมดแล้วนะครับแต่ฟอร์มอาจจะดูเป็นรองนะครับแต่ว่าชื่อมวยมาก่อนปะทะกระเบยใหญ่มาเยอะกว่านะครับแต่ว่าช่วงหลังๆสภาพร่างกายของทางด้านฝ่ายน้ำเงินต้องบอกว่าสดเลยนะครับสภาพร่างกายของน้ำเงินดูแล้วดีกว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับแต่วันนี้นะครับผมชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะครับชื่อมวยกระดูกมวยมาก่อนนะครับแล้วก็ที่สำคัญบรรยากาศหน้าเสือก็ดูดีกว่านะครับเพราะว่าเป็นมวยเป็นมวยของทางทีมงานคนจัดทำนิดทำหน่อยราคาไหลเร็วกว่านะครับหน้าเสือช่วยได้เยอะนะครับน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านทรงชนะต่อบูสลีนะครับแจ้งเกิด เพื่อเรียกความมั่นใจให้กับตัวเองกลับมาได้สำเร็จนะครับคู่ที่สี่นะครับคู่นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะครับคู่ที่สี่นะครับคู่เอกนำรายการมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์น่าจะแจ้งเกิดได้สำเร็จนะครับวันนี้ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ไปได้ด้วยดีนะครับไม่ประมาทการ์ดอย่าตกนะครับต้องตั้งการ์ดขึ้นมาสูงๆเลยนะครับเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันให้ได้นะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ